เฮ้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  ใส่หมวกเท่เลยนะบอสมึง ในเวลาเลือกอาวุธนี่ ผู้ประจำตัวของเรามาแล้วอันนี้ไงล่ะ stealth เลยหลังไปเลยมึงอะหันหลังไป หา stealth นี้ ไหน stealth เลือดป่ะ ได้คุณ นี่เน่ หันไปกรวก ฮะ นี่ นี่เน่ นี่เน่เดินมาทำ นี่ บัฟมาด้วยอันเนี้ย ห้าสามห้า โอเค มึงมั่วแล้วมึงเดินไปผิดทางแล้วไอ้ทิศ ปาบ ปาบปาบนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย หวัดดีครับนี่โห ไม่ต้อง stealth ให้ยากเลย เฮ้ยท้องท้องเด็กทองด้วยว่ะกุมารทองรอพ่อด้วย หลบ หลบทำ นี่ หลบ หลบนะหลบนะเลยหลบพ่อสิลูก โห กระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว ยินดีต้อนรับฮ่าฮ่า ไอ้กล้องเวนหาทางอื่นดิกล้องเอ้ยอ๋อมีที่ปิดก็ไม่บอกอ่ะชิบหาย ขายไงล่ะ เตือนแต่ก็ยัง ยืนรออยู่เลยแหมลูกซองซะด้วยน่าจะสายบูน่ะ มันน่าจะไม่หนีไอ้ตัวเนี้ย มันน่าจะไม่หนีเอาหนีเฉย หนีเฉย เลือดพออยู่แล้วนะ เฮ้อฮ่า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  สบาย ฮ่าฮ่า ไปนอนดีกว่า